ช่อง PAVIN ขอต้อนรับนะฮะน้องไอซ์รักชนกศรีนอกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะสวัสดีผู้
ต้อนรับต้อนรับอย่างเป็นทางการนะไอซ์ขอบคุณมากที่ให้เวลาขอขอบคุณท่านสสไอซ์ที่ให้เวลาประชาชน
ค่ะ โอ้โห
ธรรมดาอย่างดิฉัน
อย่าเรียกท่านเลยค่ะอาจารย์แบบ
โอเคขำๆก็เอาล่ะจริงๆเนี่ยรู้จักกับไอซ์เนี่ยมาสักพักละเพราะว่า นี่เดี๋ยวก่อนถ้าคุยไปแล้วมีเสียงน้องหมูหยองเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วง
<laughs> โอเคอะ
นางแก่แล้วนางก็โหยหวนก็คือจริงๆยังไม่เคยเจอตัวไอซ์นะแต่ว่าเราได้คุยกันเนี่ยโอ้โหแบบมันมากใน Clubhouse ในช่วงหนึ่งนะฮะคุยกันจนแบบว่าเรียกว่าสนิทมากอะสนิทกันทั้งนั้นที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ มีห้องลับของเราด้วย
มีห้องลับด้วยและฉันบางทีฉันก็หมั่นไส้ไอซ์ฉันก็หมั่นไส้เธอบางทีเว็บบางที Facebook ของเธอ status ของเธอมันแบบมันโลกสวยมันหวานฉันก็เข้าไปด่าอะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่เอาล่ะโอเควันนี้เนี่ยไอซ์กลับมาในหมวกใบใหม่หมวกใบนี้คือของการเป็นนักการเมืองแล้วเราเชื่อว่าไอซ์มีความจริงจังอันนี้มากนะฮะ เราไม่อยาก กลับไปคุยเรื่องอดีตละจากการที่ยูเคยเป็นอะไรมาก่อนแล้วยูวันนี้ยูตาสว่างอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นเรื่องที่เชยไปแล้วแล้วก็ยูก็ได้พูดเรื่องนี้ไปเป็นพันครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเริ่มคำถามแรกเลยนะฮะคำถามที่แบบ หลายคนคงอยากจะฟังไม่ใช่จากเพียงจากพรรคก้าวไกลแต่อยากจะฟังจากตัวไอซ์ด้วยว่าวันนี้เนี่ยเราอัดกันเนี่ยบอกตรงๆว่าเราไม่รู้นะคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่นะไอซ์แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่18สิงหาคมเรายังไม่รู้ว่าจะมีรัฐบาลอะไรยังไงนะฮะ
อ่า 3 วันเลือกนายก
ถูกต้องแต่เราคาดว่าโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยนะวันนี้ว่าก้าวไกลจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน ในฐานะที่ไอซ์ชนะการเลือกตั้งมาจากพรรคการเมืองที่รับเสียงมากที่สุดคือ151เสียงนะต้องการเป็นพรรคฝ่ายค้านยูคิดยังไงกับเรื่องนี้
อันดับแรกนะคะ คือก่อนที่จะมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ย ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าเราจะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง แล้วก็การเป็นฝ่ายค้านเนี่ย พูดตรงๆว่ามันเหมือนกับนั่งอยู่เฉยๆอะพรรคก้าวไกลก็ลอยมา <laughs> ก็ได้เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราพยายาม
มาก
เรียกว่าอะไรอะทั้งองคาพยพของพรรคเราพยายามทำมา คือเราพยายามที่จะให้ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลเนาะ เพราะว่าอาจารย์เองก็คงทราบว่าการเป็นฝ่ายค้านเนี่ย โอเค มันสามารถที่จะเรียกว่าเปิดเผยเรื่องราวต่างๆได้ สามารถที่จะแบบแฉหรือว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนำสังคมได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราจะทำอะไรได้อย่างจริงจังอะ คือเป็นรัฐบาลเนี่ยมันสามารถมีองคาพยพที่จะทำอะไรได้มากกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้ากระทรวงต่างๆ หรือว่าการมีอำนาจในหน่วยงานรัฐการสั่งการอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกับการเป็นฝ่ายค้าน เราก็พยายามที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้อำนาจรัฐนั้นมา แต่คือต้องพูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรือที่ว่าจะยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ยอมแลกหลักการของเรา ยอมแลกนโยบายที่เราหาเสียงมา ยอมโกหก ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลอันนั้นก็คือไม่ใช่เนาะ แต่ว่าโอเคที่ผ่านมามันก็มีการต่อรองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ประธานสภาหรือว่า เรื่องการโหวตเลือกนายกกี่รอบอะไรเงี้ยคือมันก็มีการคุยกันจนสุดท้ายแล้วมันมาถึงวันนี้ที่โอเคพูดตรงๆว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็มีแนวโน้มว่าจะไปจับกับสองลุงเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็เป็นมติเอกฉันท์ของฝ่ายอำนาจนิยมคือไม่อยากจะเรียกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วยนะมันคือฝ่ายอำนาจนิยมอาจารย์ที่แบบ คือทำยังไงก็ได้ให้ชนะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งอ่ะคือมันเป็นฉันทามติของฝ่ายนั้นว่าคือไม่เอาก้าวไกลเป็นประธานสภาก็ไม่เอาเป็นนายกก็ไม่เอาเป็นรัฐบาลก็ไม่เอา
อืม
สุดท้ายแล้ว มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราอาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านดังนั้นคือการที่บอกว่าเอ้ยเราเป็นฝ่ายค้านเราซีเรียสไหมโอ้เรายักไหล่เลยเราทำมือแบบนี้ทุกคนในพรรคคือพร้อมที่จะเป็นอะไรก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วพร้อมทำงานเป็นฝ่ายค้านเราก็พร้อมทำงานซึ่งพูดจริงๆว่าตอนเนี้ยมันก็ยังไม่ได้สะเด็ดน้ำขนาดนั้นเนาะเพราะว่า
อืม อืม
คือจะบอกว่าเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคือ มันก็จะมีปัญหาอีกว่าเราเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เพราะว่า การเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยคือมาจากพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดในฝ่ายค้านแล้วก็ต้องไม่มีตำแหน่งประธานรองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สองแต่ว่าพี่อ๋องก็ยังเป็นอยู่ดังนั้นคือแบบ
อืม
คือเราเป็นฝ่ายอะไรวะอาจารย์เป็นฝ่ายแค้น
มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ใช่
เป็นฝ่ายแค้นหรือเปล่าเออใช่
แต่ต้องเข้าใจในสิ่งที่ไอพูดนิดนึงตรงที่ว่าแน่นอนแหละมันมีความแตกต่างกันระหว่างการเป็นพรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าจะสรุปในสิ่งที่ไอพูดเมื่อกี้เนี่ยคือฝ่ายค้านมันก็มีบทบาทของมันเองโดยเฉพาะในรัฐบาลที่ผ่านมาที่ก้าวไกลเนี่ยทำแล้วต้องบอกว่าทำได้ดีมากแล้วจริงๆแล้วเธอก็รู้ความสัมพันธ์ฉันกับพรรคเธอเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่
อืม
อยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่า
Love hate toxic relationship
ใช่อยากบอกสิ่งหนึ่งที่จะต้องให้เครดิต
เออ
พรรคก้าวไกลนะในตอนเป็นพรรคฝ่ายค้านคือเป็นพรรคฝ่ายค้านได้ดีมากในการหยิบยกเอาประเด็นที่มันมีความ sensitive ขึ้นมาพูดใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ก็เข้าใจไอซ์อีกเช่นเดียวกันว่าพอมันเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเป็น step อันนึงเนี่ยที่มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคืออยู่กลายเป็นผู้ปฏิบัติอยู่กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจรัฐเข้าถึงอำนาจรัฐแล้วสามารถที่จะแปลง
อ่าใช่ใช่ อืม
นโยบายอะไรก็ตามเนี่ยให้มันเป็นความจริงคือฝ่ายค้าน
ใช่ใช่
ทำไม่ได้
หนูขออนุญาตยกตัวอย่างเพราะว่าเวลาบอกคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย ฝ่ายค้านกับรัฐบาลมันแตกต่างกันคือมันเห็นภาพไม่ชัดนะยกตัวอย่างคือฝ่ายค้านเนี่ยสมมุติว่าเป็นฝ่ายค้านแล้วเนาะแล้วเราจะออกมา take action เรื่องกฎกระทรวง
อืม
แบบสมมุติว่ามีเด็กนักเรียนที่โดนละเมิดสิทธิมนุษยชนโดนครูตัดผมคือถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราออกมาทำได้แค่แถลงข่าวเอาเรื่องเข้ากรรมาธิการใช่ไหมแล้วก็ไปยืนข้างเด็กแถลงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นรัฐบาลเนี่ยเราสามารถถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้ากระทรวงเราสามารถสั่งได้เลยว่า
อืม แน่นอน แอคได้เลย
ขอแก้ไขใช่กฎกระทรวงที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็บอกเลยว่ามีกี่ข้อแล้วก็เปลี่ยนเลยว่าต่อไปนี้คุณครูทั้งประเทศห้ามยุ่งกับเสรีภาพทางทรงผมกับนักเรียนแล้วก็ครูทั้งประเทศห้ามเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
ยุ่งกับสิทธิเหนือเนื้อตัวร่างกายคือมันสั่งแล้วมัน
โอเค
action ได้เลยอันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างเป็นฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลนี่ยังไม่นับรวมเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแบบว่า เราจะทำเรื่องการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเนาะคือมันมีในรายละเอียดนอกจากการที่ออกกฎหมายมาอีกเยอะคือการไปหลังจากกฎหมายมาแล้วเนี่ยมันจะบังคับใช้ยังไงถูกป่ะถ้าสมมติว่าเป็นฝ่ายค้านต่อให้เราผ่านพรบนี้ออกมาได้เนี่ยโอเคก็เหมือนเป็นการปักธงไว้แล้วโอเคว่าผ่านนะสุดท้ายนี้สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแต่ถ้าจะทำให้มัน
อืม
smooth อ่ะคือถ้าสมมติว่าเราไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ยคือเราสามารถแบบโอเคสั่งการหรือว่าทำอะไรให้ทุกอย่างให้มันแบบ smooth ให้มันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นมากๆเลยนี่คือแบบความแตกต่างแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า
นี่คือ
เป็นฝ่ายค้านแล้วแบบเราทำอะไรไม่ได้เลยนะเราก็ยังมีเครื่องมือในการทำอะไรได้
แน่นอนแน่นอน แต่ก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องการเมืองต่ออีกนิดนึงเพราะเราไม่อยากมันให้มันหนักจนเกินไปแต่ขอให้ยูตอบสั้นๆเลยนาทีสองนาทีที่เมื่อกี้เนี่ยไอซ์พูดเนี่ยอันนี้ดิฉันขอรับบทบาทสลิ่มหญิงว่าที่เธอบอกว่าไปรวมกับกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อำนาจนิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาผ่านการเลือกตั้งมานะเธอไปเรียกเขาอย่างนั้นได้ยังไง
โอ้ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าตอบอย่างนี้นะคะเราเท้าความไปตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 60 ดีกว่าที่มาของรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งทำให้เกิดการเลือกตั้งเกิดพรรคการเมืองหรือเกิดระบบรัฐสภาขึ้นมาเนี่ยคือที่มามันก็ไม่โปร่งใสแล้วนะคะแล้วก็ เรียกว่าจะเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันไอ้ก็เคารพนะประชาชนที่เลือกฝั่งนั้นมาแต่ว่า
อืม อืม
คุณก็ต้องยอมรับไหมว่าที่มาของคนเหล่านี้ก็คือไม่ได้ผ่านการตรวจสอบเท่าๆกับ เรียกว่าอะไรพรรคร่วมฝ่ายค้านในรอบที่แล้ว
อืม
ดูอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเคยถูกชี้แจงทรัพย์สินไหมไอ้นี่คือมีทรัพย์สินอยู่ไม่กี่บาทอะคือพอเข้ามาเป็นสสนี่ต้องชี้แจงทรัพย์สินเลยนะ
อืม อืม
ประวิตรอย่างเงี้ยคือเคยโดนตรวจสอบเรื่องนาฬิกาเพื่อนเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรไหมทั้งที่แบบว่าโอเคทั้งทีมทั้ง ใครในพรรคอะไรเงี้ยคือโดนตรวจสอบทุกอย่างสแกนลงไปจนถึงแบบรูขุมขนนี่คือความเรียกว่าอะไรเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันแต่ว่ากระบวนการต่างๆที่อยู่ในรัฐสภาองค์กรอิสระกกต.ศาลเลือกปฏิบัติกับเราคือพูดตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมแล้วคือมันคือการเลือกปฏิบัติ
อืม ไม่ชอบทำว่าอย่างนั้นแหละนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวก่อนเราพักเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
national politics นิดนึงแล้วก็ลงไปเดี๋ยวก่อนนะไอซ์คือตอนที่เธอลงหาเสียงอะฉันไม่ได้หนุนเธอเลยนะเพราะฉันมัวแต่ไปหนุน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณแบงค์ฉันก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่เขต9หมายเลข10เนี่ยแบงค์เอ้ยไม่ใช่แบงค์ดูสิขนาดจะเรียกชื่อเธอจะเรียก
อ่า เนี่ยเห็นไหมหัวใจมันเรียกร้องไงห
เอาใหัม่
วใจมันเรียกร้องอยู่
ไอซ์ ไอซ์อยู่เขตไหนหนึ่งไอซ์บอกมาหน่อยสองแล้วไอซ์ตั้งแต่ได้รับการ เลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะฮะไอซ์ทำอะไรกับเขตบ้างอะไรเอางี้อะไรที่มันเป็น agenda หลักของอยู่ในการเรียกว่าเข้าไปทำงานเพื่อเขตของอยู่ อยู่เขตไหนและก็ทำอะไรอยู่
ก็ อยู่เขตที่ 28 เนาะมันแบ่งเขตใหม่ตอนเมื่อก่อนมี 30 เขตตอนนี้มี 33 ตอนนี้ไออยู่เขต 28 ก็คือบางบอนจอมทองหนองแขมกินพื้นที่
อืม
เรียกว่า 5แขวงเรียกว่า5แขวงเนาะก็คือแบบมันจะตัดออกไปทีละครึ่งอ่ะคือครึ่งเขตเนี่ยผ่าครึ่งแล้วก็เอามาแปะแปะแปะให้รวมเป็นเขต28
อืม
ซึ่งอันนี้ขอพูดในแง่ของพรรคก่อนนะว่าจะทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปพูดว่าจะทำให้อะไรให้ประชาชนก็คืออยากสร้างเครือข่ายในการที่เราจะมีศูนย์ประสานงานใช่ป่ะอาจารย์แต่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเราดูแลคน
อืม
160,000 คนเรามีศูนย์ประสานงานสมมติปักอยู่ตรงกลางเขตคนที่อยู่รอบๆเนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาเจอหน้าสสหรือว่าไม่สามารถที่จะเรียกว่าอะไรสะดวกในการเดินทางที่จะมาที่ศูนย์ประสานงานเราก็อยากที่จะสร้างเครือข่ายแบบเอาร้านกาแฟเอาร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ที่เขาเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
อืม อืม
FC เราอ่ะคือทำให้เขามีส่วนร่วมกับพรรคมากขึ้นโดยที่เราอาจจะไปแบบเหมือนเอาแบบ QR code หรือเอาป้ายอะไรไปขอเขาวางหน่อยบอกว่านี่ก็คือแบบเป็นเครือข่ายศูนย์ประสานงานของสสไอซ์แล้วเวลาคุณจะเรียกคุยหรือว่ามีกิจกรรมอะไรในพื้นที่หรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยก็ให้คนที่เป็นเจ้าของศูนย์นั้นอะสามารถติดต่อผ่านเราได้นี่คือเป็นการสร้างเครือข่ายที่จะทำให้พรรคก้าวไกลเราแข็งแรงคือการที่ทำให้พรรคการเมืองแข็งแรงได้มันก็คือคนเครือข่ายความรู้เนาะแล้วไอซ์ก็อยากจะทำให้ตรงนี้แข็งแรงส่วนสิ่งที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คือว่า
อืม อืม อืม
เรา เอาพูดจริงๆเลยนะคือเป็นงานเทศบาลซะส่วนใหญ่คือเราไปดูว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีปัญหาอะไรปัญหารถติดอยากได้ เรียกว่าทางม้าลายเราก็ไปจัดการให้หรือว่ามันจะมีพื้นที่ที่เรียกว่า ต้องการการทำนุบำรุงดูแลไม่ว่าจะเป็นการซ่อมไฟซ่อมสะพานซ่อมอะไรเงี้ยคือเราก็เข้าไปประสานงานให้อันนี้คือสร้างทีมขึ้นมาทั้งหมด3ทีมเพราะว่าตัวเราเนี่ยคือ จันทร์อังคารพุธพฤหัสบางทีศุกร์ด้วยต้องอยู่สภาแล้วก็จะมีเวลามาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแค่เสาร์อาทิตย์ไอซ์จะมี3ทีมแล้วก็เรียกว่ารับอาสาสมัครคือตอนเนี้ยทีมหลักๆอ่ะมี3ทีมก็คือมีหัวหน้าทีม2คนรวมเป็น6คนใช่ไหมแล้วก็มีอาสาสมัครอีกประมาณ40คนที่เขาจะอยู่ภายในเขตอยู่แต่ละพื้นที่แล้วเขาก็จะคอยบอกว่าโอเคตรงนี้มีปัญหาอะไรอยากให้
อืม
ทีม3ทีมเนี้ยเข้าไปดูอะไรทีม3ทีมนี้ก็จะดูแลบางบอนจอมทองหนองแขมเนาะแล้วส่วนไอซ์เนี่ยก็มีหน้าที่เป็นหัวหอกในการที่จะสอดส่องดูแลว่าทั้ง3เขตเนี้ยมีปัญหาอะไรเราเอาเข้าไปในสภาซึ่งพูดจริงปกติเนี่ยกลไกมันจะเป็นกลไกกรรมาธิการในการแก้ไขปัญหาแต่ทุกวันเนี้ยคือแม่งยังไม่มีรัฐบาลยังไม่มีครม.
อืม อืมอืมอืม
อาจารย์แล้วมันก็ไม่ยอมตั้งกลไกนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือกรรมาธิการเนี่ยสมมติว่ากรรมาธิการคมนาคมเนี่ยคนที่เป็นเจ้ากระทรวงคมนาคมเขาก็จะส่งคนของเขามานั่งเป็นประธานเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกิดการตรวจสอบแต่ก้าวไกลคือไม่อยากให้มันเป็นการล็อบบี้แบบนั้นนะเพราะว่ามันจะไม่เป็นการทำงานอย่างตรงไปตรงมาแต่ว่าโอเคนั่นแหละเขาก็ไม่ยอมเนาะแล้วเสียงเราก็น้อย
อ่า อืม
แบบน้อยน้อยน้อยกว่าฝั่งนั้นน่ะก็เลยโอเคไม่สามารถทำได้อ่ะน่ะกลับมาที่เราก็ยังไม่มีกลไกในการเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่จะสามารถทำงานแบบเต็มที่ในเขตได้เราก็ต้องอาศัยว่าอ่ะไปประสานงานกับเขตขอความร่วมมือจากอ่ะองคาพยพของผู้ว่ากทมหรือว่าไปปรึกษาหารือในสภาอะไรเงี้ยมันก็คือพูดตรงๆมันยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมันมีแค่ใจเราเนี่ยที่มันทำไปเกินร้อยแล้วแต่กลไกในสภามันยังมาไม่ครบอาจารย์
อืม เอาล่ะเดี๋ยวมันคงมาเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ที่มันจะไม่มีรัฐบาลแต่ว่าเดี๋ยวก่อนทำหลายอย่างเนี่ยเธอฉีดยุงด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ไม่ฉีดค่ะคืองี้คือคนน่ะมาถามเยอะว่าจะฉีดยุงไหมนะคือเอางี้ <coughs> ไอไม่ได้อยากจะ เหมือนแบบพูดโจมตีใครแต่ว่าคือเขตเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่า คุณไอซ์คือคุณไอซ์อ่ะไม่ต้องฉีดยุงก็ได้เพราะว่าที่เขตเนี่ยทั้ง3เขตเนี่ยมีเครื่องฉีดยุงถ้ามีคนที่แจ้งมาว่ากับคุณไอซ์ว่าอยากให้ไปฉีดยุงตรงไหนเนี่ยคือแจ้งกับเขตได้เลยที่ผ่านมาเนี่ยที่เขตอ่ะไม่กล้าฉีดยุงเพราะว่ามันเหมือนกับ ทั้งสสและสกอ่ะคือเขาจะเอาฉีดยุงเนี้ยเหมือนเป็นการแบบพูดง่ายๆว่าเป็นการหาเสียงเป็นการพบปะประชาชนเขาก็เลยจะบอกเขตว่าคือหน้าที่เนี้ยไม่ต้องทำเดี๋ยวแบบสสสกจะเป็นคนทำเองทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นหน้าที่ที่เขตจะต้องมาบริการประชาชนแต่ว่าเหมือนกับโอเคนักการเมืองรุ่นเก่าที่เขาแบบโอเคแบบ อยากคือเรียกว่าอะไรอ่ะภารกิจหลักคือฉีดยุงมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะเขาก็จะ
พูดดีๆนะพูดดีๆนะเออ
บอกเขาก็จะแบบเหมือนแบบโอเคบอกเขตไว้ว่าโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเรื่องฉีดยุงเงี้ยเดี๋ยวโอเคพี่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยเขตไม่ต้องทำแต่ว่าคือของไอซ์คือไม่ต้องก็คือถ้าประชาชนติดต่อมาไอซ์ก็ติดต่อผ่านเขตเพราะว่าเขตเขามีเครื่องมืออยู่แล้วเราไม่ไป
เอาอะไรไหน ไหนไหนพูดเรื่องนี้แล้วพูดเลยแล้วกันนะสั้นๆไม่ต้องยาวนี่ไอซ์ฉันคือแฟนคลับของพี่วันอยู่บำรุงเธออาจจะ
ฉีดเอง เอา
จริงๆตอนที่เธอลงกับเขาเนี่ยฉันแอบหมั่นไส้เธอเออว่าเธอทำไมฉันกับพี่วันเราสนิทกันมากแล้วก็
ค่ะ
เธอ มันเกิดดราม่าได้ยังไงแล้วก็เออแล้วทุกวันนี้เนี่ยเธอไปขอโทษเธอไปดีเขาหรือยังโอ้ยตายแล้วฉันเหนื่อยจากเธอมาก
คือ จริงๆเนี่ยไม่ได้มีคือไอซ์กับพี่วันเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะถ้าทุกคนเห็นเนี่ยเวลาพี่วันไปลงพื้นที่หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดไอซ์ก็แบบ happy birthday แก
อืม
คือต้องบอกว่าเราเนี่ยคือคู่แข่ง ทางการเมืองนะคะแล้วก็สนามนั้นมันก็จบไปแล้วหลังจากที่จบสนามการแข่งขันน่ะเราก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลกันแล้วแต่ว่าเราไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
อืม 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 อืม
นะคะคือที่เห็นว่ามี conflict กันอ่ะมันคือ conflict กับลูกน้องเขาซะมากกว่า
อืมอืม
คืออาจารย์ต้องเข้าใจว่าบางทีอ่ะคือพี่แกมีแบบมีบริวารรอบตัวใช่ไหมแล้วบางทีเนี่ยคนที่อยู่รอบตัวก็อยากจะเอาใจเจ้านายโดยวิธีการอะไรไปด่าคนนู้นคนนี้แทนหรือว่าไปหาเรื่องคนนู้นคนนี้แทนอะไรเงี้ยมันทำให้ มันก็ทำให้เรียกว่าอะไรบรรยากาศ
อืม
มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคือถึงไม่ต่างคนต่างทำงานแล้วก็เอาผลงานเนี่ยมาเอาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนแข่งกันหาเสียงดีกว่าแข่งกันทำงานเพื่อประชาชนดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือมันก็หลายครั้งเนาะตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วคือพูดตรงๆคือไอรู้สึกว่ารำคาญ
อืม
นะ
อืม
รำคาญแล้วก็อยากจะให้พี่วันเนี่ยห้ามปรามลูกน้องสักนิดนึงมันไม่ใช่คือนี่ขนาดกับคนที่เป็นผู้แทนในเขตนี้นะ
อืม
คือยังมาละลานขนาดนี้แล้วคนที่แบบเป็นประชาชนตัวเล็กตัวน้อยที่บางทีเขาเข้าไปคอมเมนต์แล้วมันไม่ถูกใจอะไรเงี้ยเอาทัวร์ไปลงเขาไปขู่เขาบอกว่าจะไปแบบที่บ้านเขาทำนู่นทำนี่คือมันมีคนที่โดนเยอะมากดังนั้นไอรู้สึกว่าก็อยากให้พี่วันน่ะจัดการสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าไม่งั้นน่ะใครที่เป็นคนเสียมันก็คือตัวพี่วันเองถูกปะ
เธอไปเล่นเธอ
ดังนั้นไอเป็นห่วงจริง
ไปเล่นฉันเอาทัวร์ไปลงเขานะแต่ฉันเอาทัวร์ไปลงเขาได้เพราะว่าเขาเป็นนักการเมืองฉันสามารถที่จะตรวจสอบเขาได้ใช่ไหมโอเคแต่ว่าคืออันนี้ขอวิเคราะห์อันนี้ไม่ตลกละไม่โจ๊กละ
ๆอ่า ค่ะ
เราคิดว่าคือตัวไม่คือเราคิดว่าเราก็พี่วันขาถ้าพี่วันดูอยู่ขอพูดกันนะเราคิดว่าวันอาจจะไม่ชอบ PAVIN เท่าไหร่หรอกเพราะ PAVIN เอาทัวร์ไปลงเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยแบบด่ากราดเราเหมือนกันใน
โอ้โห
ไลฟ์ของเขาซึ่งเราไม่โกรธหรอกคือเราเอางี้เราขอวิเคราะห์เขาซีเรียสนิดนึงว่าเราไม่เดาเลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำงานเราไม่เดา
อืม ใช่
นะเราไม่มีข้อสังเกตข้อกังขาเลยแต่เราคิดว่าการที่ไอซ์ชนะครั้งนี้มันอาจจะเป็น wake up call สำหรับเขานะฮะว่ามันมีนักการเมืองรุ่นใหม่มาที่มันมี
อืม
approach ในการทำงานในเพื่อพัฒนาเขตที่ต่างไปแล้วเราต้องบอกตัวว่าเขาวิธีแบบเขามันวิธีลูกทุ่งอ่ะมันเป็นวิธีแบบ
อืม
เก่าอ่ะคือซึ่งอันนี้เนี่ยนี่เป็น message ที่ให้กำลังใจเขานะว่าการแข่งขันแบบนี้เนี่ยแข่งกับไอซ์มันมีแต่เรื่องดีนิดนึงที่ห้อยกับเรื่องนี้ก่อนเราจะไปเรื่องส่วนตัวซึ่งเป็น part สุดท้ายของ you เนี่ยจริงๆเราก็ไม่ชอบนะในการที่เห็นคนเขาขุดรูป
ค่ะ
you นั่งในรัฐสภาแบบนั้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการขุดรูปแบบเซ็กซี่ของ you อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่มันเป็นวิธีการโจมตีที่ค่อนข้างเก่า obsolete อะไรเงี้ย you คิดไงเรื่องเนี้ย
อืมอืม คือเอาจริงๆนะอันดับแรกเราต้องยึดหลักการว่านักการเมืองเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องไหนก็แล้วแต่แต่ว่าคือบางเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วมันเป็นการไปโจมตีอัตลักษณ์ทางเพศหรือว่าเป็นการเหยียดเพศหรือว่าเรียกว่าอะไรอ่ะด้อยค่าวิธีการทำงานของผู้หญิงด้วยสิ่งต่างๆอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการทำงานอ่ะอันนี้คือไอซ์ต่อต้านนี่มันไม่ใช่แค่ไอซ์คนเดียวที่โดนนะคืออย่างในยุคของคุณยิ่งลักษณ์อย่างเงี้ยไอซ์รู้สึกว่ามันยังเป็นยุคที่สังคมของแบบชายเป็นใหญ่แบบจ๋ามากอะจ๋าพอมีนายกหญิงคนแรกมาคือคำที่คุณยิ่งลักษณ์โดนด่าคืออะไรคำแรกๆเนี่ยไม่ใช่การทำงานไม่ใช่เรื่องจำนำข้าวนะโดนด่าว่า
อืม
คือ หนูพูดได้ไหม
พูดระวังนะ เดี๋ยวถูกเซ็นเซอร์นะ
คือโดนด่าว่าเป็นแบบกลเป็นสพนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือมันไม่ใช่คือถามหน่อยว่าทำไมคุณไม่โจมตีที่วิธีการทำงานหรือว่า ที่ครม.หรือว่าคนรอบตัวเขาแต่คือคุณไปโจมตีอัตลักษณ์ทางเพศโดยการด้อยค่าเพศหญิงแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่หรือแม้กระทั่งแบบคุณอุ๊งอิ๊งเองอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็โดนเหมือนกันคือตัวไอซ์ก็โดนคือนักการเมืองหญิงเนี่ยจะต้องถูกตั้งคำถามมากกว่านักการเมืองชายเสมอว่า
อืม
อุ๊ยคุณเข้ามาในเรียกว่าอะไรในหน้าการเมืองอย่างเงี้ยมาทำงานการเมืองอ่ะคุณมีความสามารถอะไรนะคะหรือว่าคุณมีผลงานอะไรคือเราต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่านักการเมืองชายเสมอคนที่เป็น
อืม อืม
LGBT ก็เหมือนกันอาจารย์ อันนี้คือเป็นปัญหาของแบบสังคมชายเป็นใหญ่ที่มีแม้กระทั่งในรัฐสภาด้วยนะคะคือผู้หญิงหรือว่าความหลากหลายทางเพศจะต้องถูกตั้งคำถามเสมอว่าเธอมีความเหมาะสมไหมเธอมีความรู้ความสามารถมากพอไหมเธอทำงานแบบ qualify ไหมมันผู้หญิงมันจะต้องถูกตั้งคำถามมากกว่าผู้ชายเสมอแล้วก็ต้องโดนเพ่งเล็งมากกว่าผู้ชายเสมอแล้วที่สำคัญคืออะไรว่าจะต้องถูกทำให้เป็นตัวตลก
อืมอืม อืม
อย่างนักการเมืองหญิงแบบรอบที่แล้วอย่างเงี้ยคือพูดตรงๆนะคือคุณปารีณา คือแกทำพื้นที่เนี่ยคือไอเข้าใจเลยว่าทำไมแกถึงได้รับการเลือกตั้งมาเพราะว่าคนในพื้นที่รักแกแต่ว่าเหมือนกับนักข่าวหรือว่าสังคมอ่ะต้องการหาตัวตลกแล้วก็พยายามที่จะแบบ
อืม
เชฟแกให้เป็นไปในทิศทางนั้นอ่ะ นึกออกไหมซึ่งไอก็รู้สึกว่าในแง่นึงอ่ะแบบ มันก็ไม่ควรที่จะทำ
แต่ไออันนี้ฉันขอเถียงเธอนิดนึงนะคือแต่สิ่งที่ปรินาพูดนะสิ่งที่ปรินาพูดมันไม่
<laughs>
make sense ทั้งหมดการที่
มันโม
ต้องการ
โอเค
ให้สังคม treat you แบบว่าปฏิบัติต่อ
อืม
you แบบ serious นะไม่ให้มอง you เป็นตัวตลก you ต้องห้ามตัวเองเป็นตัวตลกเพราะฉะนั้นอันนี้ฉันขอเถียงเธอตรงที่ว่าเธออาจจะยกตัวอย่างไม่ดีแต่น่าแต่ฉันเข้าใจ
อ่ะ โอเคได้
point เธอไอซ์เราเข้าใจ point ของไอซ์นะว่ามันเป็นการต่อสู้อ่ะขอ
อืม อืม ของผู้หญิง
งผู้หญิงและของ LGBT
กับระบบ ปิตาธิปไตยใช่
แล้วมันก็ยังสะท้อนถึงเรื่องเกี่ยวกับความสังคมไทยที่มันล้าหลังเนี่ยนะแต่ว่าณวันนี้มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อืมใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันยังไม่จบปัญหามันยังมีต่อไป
ยังไม่จบปัญหา
เรื่องสุดท้ายเบาๆละก่อนที่จะปิดคลิปนี้เรานี่ถามมา3คนแล้วนะหมายถึงถามมา2คนแล้วคือถามทั้งแบงค์แล้วก็นนท์เรื่องส่วนตัวคือขออารมณ์เผือกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ยังเป็นโสดอยู่ใช่ไหมเนี่ยแบงค์ไม่ตายละ
เนี่ยหัวใจมันร่ำร้องเห็นไหมคุยกับอีกคนนึงคิดถึงอีกคน
เดี๋ยวก่อนจริงๆหัวใจฉันเล่าน้องบอสมากกว่าแบงค์เธอ
เนี่ย เออ
เอามาซีเรียสซีเรียสซีเรียสนี่
ค่ะ
ไอซ์ยังเป็นโสดมีแฟนหรือยังเนี่ยไอซ์
ไม่ยังไม่มีแฟนค่ะ
อันนี้เมาส์ป่ะเนี่ย
ไม่เมา
อันนี้
จานคือพูดจริงๆนะคือตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งอ่ะจนถึงวันเนี้ยแบบ มันชีวิตมันไม่มี <laughs> ชีวิตมันไม่มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นเลยเว้ยคืออะจะบอกว่าเราบริหารเวลาไม่เป็นเองด้วยก็โอเคเรายังไม่เคยเป็นนักการเมืองเนาะงานสภางานพื้นที่งานบริหารทีมอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาหมดงานพรรคต้องใช้เวลาหมดคือยังบริหารเวลาไม่ได้เลยอ่ะมันแล้วแบบ
ไม่มีเวลา อืมอืม
คนที่เคยคุยกันมาอะไรเงี้ย มันก็มีเรียกว่าอะไรนะมีรอยร้าวที่จะทำให้เปราะหักนะเพราะว่าแบบ
อืม
มันไม่มีเวลาเลยอะแม้แต่จะไปกินข้าวหรือว่าแบบว่าจะแบบเจอกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าแบบห่างเหินกันไปอะไรเงี้ยเออ
เอาล่ะอันนี้ก็เป็นพื้นที่โฆษณานะเออ
<laughs>
แต่
อ๋อ
ฉันไม่คิดเงินเธออันนี้ฉันให้
ค่ะ
มาฟรีๆคือเป็นอย่างนี้คือเผอิญว่ามันก็ไปบวกกับภาพเซ็กซี่ที่มันหลุดออกมาใช่ไหมฮะคือเรา
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าจริงๆการเป็นนักการเมืองหญิงการเป็นนักการเมืองที่หน้าตาดีเนี่ยแล้วก็มีมุมของความเซ็กซี่มันไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ผิดเลยเอาบอกตรงแล้วนี่ฉันไปตามไล่อ่านคอมเมนต์นะที่มันมีคนเอารูปลงไปเธอเฮ้ยเธอ
ค่ะ อ่า อ๋อ อ่า
มันมีคนชมเธอ 80% นะไอ้เพราะฉะนั้นเธออย่าเสียใจบอกโอ๊ยตายแล้วไอ้มันสวยนี่นี่นะคือแล้วเลยพูดว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มัน shallow หรือเป็นเรื่องที่ตื้นเขินด้วย
อ่าอ่าอ่า อืม
อย่าลืมว่านักการเมืองที่มันประสบความสำเร็จในโลกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันคือมันขึ้นอยู่กับ image คือภาพลักษณ์ของยูคือเราไม่ได้พูดว่าการเป็นนักการเมืองแล้วหน้าตาไม่ดีว่ามันแย่มันไม่ใช่คือคนที่นักการเมืองแล้วหน้าตาปกติหน้าตาเฉยๆไม่หล่อไม่สวยเนี่ยแต่ถ้าเกิดเขาเด่นด้านอื่นเนี่ยเขาเด่นไปเลยเขาเก่งไปเลย
อืม อืม อ่า อ่า
แต่มันมีนักการเมืองประเภทหนึ่งด้วยที่บุคลิกหน้าตาดีแล้วก็ทำงานเก่งด้วยมันก็เสริมกันนะเพราะฉะนั้นเราเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์
อืม
แล้วก็ก็ดีก็คืออันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นทรัพย์สมบัติส่วนตัวของไอที่ไม่ต้องไปหามาการที่มี image ดีอาจจะเซ็กซี่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เธอเซ็กซี่ต่อไป
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบกับการที่โดนเอาภาพเซ็กซี่มาแล้วก็โอเคทำให้แบบมีแฟนคลับที่เขามาติดตามจากตรงนี้แต่คือไอซ์ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสเนาะที่ถ้าสมมติว่าเราสามารถทำให้คนมาติดตามแบบตัวเราได้อะไรเงี้ยคือสุดท้ายสิ่งที่ไอซ์อยากทำก็คือ เมื่อเขามาติดตามเราแล้วอะเราก็ฉายเขาเรียกว่าอะไรอะ
ด้านอื่นด้านอื่น
เอาแสงที่มันฉายเราอะคือมัน move ไปที่ประเด็น
ด้านอื่นด้านอื่นด้านการทำงาน
แล้วก็ ใช่ใช่ทำให้เขาเห็นการทำงานแล้วว่าโอเคคือโอเคเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้มีเราไม่ได้ขายสิ่งนี้อ่ะคือเราไม่ได้ขายความเป็นเซเลบริตี้แต่เราคือขายวิธีการทำงานขายแบบความเป็นก้าวไกลขายแบบความตรงไปตรงมาแล้วก็การทำงานหนักของเราอะไรเงี้ยคือก็ต้องแบบพยายามที่จะเอาแสงที่มันส่องอย่างอื่นอะมาส่องที่ประเด็นส่องที่นโยบายของพรรคส่องที่วิธีการทำงานของเราให้ได้นี่ก็คือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราก็ต้องทำเนาะเราคงจะมานั่งแบบบริหารกระแสทำให้ตัวเองเด่นดังอะไรเงี้ยก็คือแบบมันคงไม่ใช่ก็คือต้องแบบ
อืม เข้าใจ เธอ
พยายามที่มันแบบขายโปรเจกต์ไปที่ประเด็นให้ได้อะ
ไอ คำถามสั้นๆเลยคือฉันสวยแล้วฉันผิดหรอ ใช่ไหม <laughs> เอาล่ะเราจะปิดตรงนี้จริงๆปิดก็คืออันนี้ใกล้ๆกับการเป็นนักวิชาการอ่ะคือบางคนก็คิดว่านักวิชาการจะต้องซีเรียสต้องนั่นต้องนู่นต้องนี่
ค่ะ อ่า เออ
พอประวินออกมาแบบนี้ปุ๊บประวินก็ถูกด่านู่นนี่นั่นเราจะไม่แคร์บอกเลยคือ
เราก็มีชีวิตส่วนตัว อืม
ถ้าเกิดว่าจะมา นี่มันเป็น personality ของเราถ้าอยู่จะเอาเรื่องซีเรียสอยู่ไปอ่านหนังสือที่ฉันเขียนออกมาหลายเล่ม
อ่า <laughs>
<laughs> อะไรแบบเนี้ยเอาล่ะไอซ์ขอบคุณมากวันนี้เนี่ยในเวลาจำกัดอันนี้เราได้รู้เรื่องอะไรหลายเรื่องส่วนหนึ่งอยู่อาจจะพูดที่อื่นไปแล้วพูดไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็มาพูดที่นี่ใหม่มาไฮไลท์ใหม่ส่วนอื่นๆถ้ายังไม่เห็นมุมมองของไอซ์ด้านอื่นเนี่ยช่องประวินก็อยากจะนำเสนอตรงนั้นนะฮะให้คนดูคนที่เป็นแฟนคลับของก้าวไกลและไม่ใช่ด้วยได้เห็นด้านอื่นของนักการเมืองคนหนึ่งนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะไม่รู้สิก่อนที่เราจะวิจารณ์เขาเราควรจะดูด้านอื่นด้วยเพื่อให้มันเกิดความแฟร์บ้างอะนะ
ค่ะ ค่ะ เออเออ
เอาล่ะไอ้บอกว่านี่คงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเราคุยกัน
ค่ะอยากคุยกับอาจารย์อีกหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันแบบ
นะ ได้เจอกันด้วยแต่ว่าอยากจะคุยกับไอซ์อีกเมื่อวันที่ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลยังก็คอสนะฉันจะได้คุยกับรัฐมนตรีหญิงหรือเปล่าฉันไม่รู้อะไรแบบนี้
<laughs> โอ้
นะครับโอเคไอซ์วันนี้เนี่ยก็
อาจารย์มาก
ขอจบแค่นี้แล้วก็ขอติดตามทุกขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องประวินนะฮะซีรีส์นี้ไม่รู้จะมีต่อไหมในการคุยนักการเมืองรุ่นใหม่แต่ยังอยากคุยต่อนะฮะก็ once again ขอขอบคุณไอซ์นะฮะรักชนกศรีนอกมากๆครับนะครับโอเควันนี้เนี่ยทางช่องและผมเนี่ยผมกับไอซ์ขอลาไปก่อนแล้วไงเรากลับมาในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ สวัสดีค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ